สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Y Book Fair Channel นะคะ ม่อนค่ะ วันนี้ม่อนก็จะมารีวิวหนังสือเรื่องในสีนั้นฉันเก็บเธอเอาไว้ค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นการรวมเรื่องสั้นนะคะ ทั้ง สิบ เรื่องจากนักเขียน สิบ คนนะคะ เพราะงั้นม่อนก็น่าจะไม่สามารถบอกได้นะว่าเขียนโดยใครอ่ะมีมีมีแบบ สิบ คนในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ Lily House ค่ะ ซึ่งสำนักพิมพ์ Lily House นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสำนักพิมพ์หัวแรกๆในไทยเลยนะคะ ที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับนิยาย Girlslove หรือว่านิยายยูรินั่นเองค่ะ เพราะงั้นเทปเนี้ยก็พิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนังสือที่ม่อนนำมารีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นวายเหมือนกันแต่ว่าเป็นวายไม่ใช่ยาโอยแต่เป็นยูริค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ มีความหนาทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบสอง หน้ากระดาษนะคะ แล้วก็ของแถมที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นที่คั่นหนังสือแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกันกับหน้าปกเลยแบบนี้ ในส่วนของตัวเนื้อหาค่ะที่มันบอกไว้แล้วนะคะ ว่าเป็นการรวมเรื่องสั้นทั้ง สิบ เรื่องนะคะ ในโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ colors หรือว่าสีนั่นเองค่ะ ในสีนั้นฉันเก็บเธอเอาไว้ทั้ง สิบ สีเนี่ยทางนักเขียนนะก็ถ่ายทอดออกมาในเรื่องราวความรักของเธอต่างๆ ในสีนั้นๆนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะมันก็จะหยิบยกมาสักหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ ที่จะมาพูดคุยรีวิวแล้วก็สปอยให้ทุกๆคนฟังนะคะ เพราะว่าเรื่องอื่นๆนะก็อยากจะอุบไว้ให้ทุกคนไปอ่านเองยังไงล่ะสำหรับเนื้อเรื่องภายในหนังสือนะคะ มันก็จะหยิบยกเรื่องสั้นหนึ่งเรื่องก็แล้วกัน ซึ่งก็คือเรื่องแรกของเขานั่นแหละที่มีชื่อว่า E E B แปด B แปด หรือว่าสี Sweet Blush นั่นเองนะคะ เขียนโดยคุณมันมั่นใจมันออกเสียงว่าอะไร คือมันสะกดว่า C E C E H O นะคะ คือมันอ่านว่า C C H O หรือว่า คุณเซเซโฮ เอาเป็นว่านักเขียนท่านนี้ก็แล้วกันนะคะ ในส่วนของเรื่องแรกค่ะ Sweet Blush นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกามเทพสาวนะคะ ที่ชื่อว่าเหมือนดาวค่ะ กามเทพสาวก็ตามชื่อเลยคิวปิดนะคะ มีหน้าที่ทำให้คนสองคนเนี่ยมารักกันนะ ไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงชายหญิงเนี่ยก็สามารถทำให้มาจับคู่กันได้หมดนะ โดยเขาจะเหมือนแบบมีเป้าหมายมาให้ แล้วก็คิวปิดก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าในวงการของคิวปิดเองเนี่ยก็มีกฎอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งห้ามเปิดเผยตัวตนกับมนุษย์ค่ะ ข้อที่สองห้ามตกหลุมรักมนุษย์นะคะ แล้วก็ข้อที่สามก็คือห้ามทำสองข้อข้างบนค่ะ ไม่งั้นก็จะมีบทลงโทษค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เหมือนดาวเนี่ยกำลังเดินทางไปหาเพื่อนคิวปิดด้วยกันนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เดินทางเนี่ยจริงๆแล้วปกติมนุษย์ไม่ไม่ควรที่จะสามารถมองเห็นกามเทพได้ใช่ปะแต่ว่าอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนนึงอ่ะหันมาเห็นเหมือนดาวก็ถามเหมือนดาวว่าทำไมรอยเท้าของเธอถึงมีดอกไม้ปรากฏอยู่ เหมือนดาวก็เหมือนช็อกไปว่าแบบว่าเอ๊ะยายมนุษย์คนนี้แกมองเห็นฉันได้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือเหมือนเหมือนดาวก็ได้รับเป้าหมายใหม่มาพอดีมีเท็กซ์มาจากเพื่อนร่วมงานพอดีก็เลยแยกย้ายกันตรงนั้นนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บความสงสัยเอาไว้อยู่ค่ะ หลังจากที่แยกย้ายมาแล้วเนี่ย target ของเหมือนดาวเนี่ยก็ alert ขึ้นมานะคะ ว่าคู่ต่อไปที่เหมือนดาวจะต้องทำให้เขามารักกันเนี่ยคือใครกันแน่นะคะ แล้วเหมือนดาวเนี่ยก็ได้ไปเจอกับน้ำฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นเป้าหมายของเขา แล้วเหมือนดาวก็ค้นพบว่าคนที่มองเห็นเหมือนดาวก็คือน้ำฟ้านั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใน สิบ เรื่องสั้นนี้นะคะ ก็มีหลากหลายแนวหลากหลายแบบเรื่องราวมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคือมันมีทั้งแฟนตาซีแล้วก็มีทั้งแฟนตาซีที่เป็นคิวปิดแล้วก็มีเรื่องรักทั่วไปอะไรเงี้ยด้วยรวมกันอยู่ในนี้นะคะ มาถึงเรื่องที่มันชอบแล้วก็ไม่ชอบสำหรับนิยายเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเรื่องที่มันชอบค่ะ นั่นก็คือคอนเซปต์ของนิยายเรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะมันเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับสีหรือว่า colors นั่นเองนะม่อนเนี่ยรู้สึกว่าเขาอะเลือกใช้ธีมสีที่มันแตกต่างมากๆนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกันเหมือนสมัยก่อนเวลาที่เราอ่านแบบโปรเจกต์อาจจะเป็นแบบพวกแฟนฟิกต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าธีมสีที่เขาใช้เวลาที่เขา based on colors อะเขาจะใช้พวกสี white black red blue pink แบบสีที่มันเป็น basic color เลยอะไรเงี้ย แต่พอมาเป็นเรื่องนี้นะคะ ก็เห็นได้เลยว่านักเขียนแต่ละคนเนี่ยเขาหยิบยกสีออกมาได้แบบน่าสนใจมากๆนะ อย่างเมื่อกี้เรื่องแรกก็คือ Sweet Blood ใช่ไหม แล้วอย่างเรื่องแบบมีเรื่องของ Space Blue อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสีที่เขาใช้อะคือม่อนอะประทับใจตรงที่ว่าเขาอะจุ่มโค้ดสีขึ้นมาให้เราดูเลยอะแล้วก็ define ว่าโค้ดนั้นนะคืออะไร อย่างเช่น บี หก ซี ดี ดี สาม เงี้ย เป็นสีของแบบ Starlight อะไรเงี้ยค่ะ เขียนโดยคุณแซลมอนนะคะ แล้วก็มีนักเขียนอีก สิบ ท่านอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ อย่างนี้ เรารู้สึกประทับใจตรงธีมสีตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างแบบน่าสนใจอะในส่วนของสีที่เขาเลือกใช้เข้ามานะคะ ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ชอบค่ะ ในส่วนของข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือดีไซน์ของหนังสือนั่นเองค่ะ คือจะเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วจุดจุดที่มันตัดสินใจซื้อก็คือดีไซน์ด้วยแหละหนึ่งคือข้างนอกอะมันค่อนข้างเขาเรียกว่าไงอะมินิมอลเหรอ อธิบายไม่ถูกรู้แค่ว่าจริงๆม่อนเป็นคนชอบปกนิยายแบบงานวาดอะงานวาดอะไรแบบเนี้ยเราก็เส้นก็ประมาณเนี้ยก็เลยทำให้เราตัดสินใจซื้อนะคะ แล้วก็พอซื้อมาปุ๊บอะพอเราเปิดข้างในเราก็ยิ่งรู้สึกว้าวนะ เพราะว่ามัน detail มากๆ แล้วเรารู้สึกว่าเนื้อกระดาษที่เขาใช้อะคือมันดีอะคือคือมันลื่นๆ มันลื่นๆดี แล้วก็ในส่วนของอ่าดีไซน์ปกนะคะเขาก็มีในส่วนของรูปวาดเข้ามาด้วยอ่ะ อันนี้คือดีอ่ะ ดีดีมาก คือมีประกอบทุกเรื่องเลยนะ เรารู้สึกว่าเขาแบบค่อนข้างลงทุนอ่ะ ดูดิ อันนี้แบบแอบแอบให้ดูเลยนะ ไม่ไม่รู้ว่าแบบมันได้หรือเปล่า แต่ว่าก็ก็จะให้ดูแหละว่ามันค่อนข้างแบบ งานดีชอบ และสำหรับเรื่องที่ไม่ชอบนะคะ ก็จะบอกว่าในหนังสือเล่มนี้คือไม่มีเลยนะคะ คือตอนที่เราอ่านนะในแต่ละเรื่องอ่ะมันก็มีกิมมิคที่แบบหลากหลาย แบบแตกต่างกันออกไปนะ เพราะว่าสไตล์การเขียนของแต่ละคนอ่ะมันโดดเด่นแล้วมันก็แตกต่างอ่ะคือแต่ละคนก็เขียนไม่เหมือนกัน แล้วก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจในทุกๆเรื่องเลยที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะงั้นมันก็เลยไม่มีเรื่องที่ไม่ชอบค่ะ เรื่องนี้นะคะเหมาะกับใครนะคะ ใครอ่านได้บ้างนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วคืออ่านได้แบบทุกคนเลยนะคะ ขอแค่เปิดใจนะ คือจริงๆเราเข้าใจอยู่ว่านิยายยูริหรือว่าหญิงหญิงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายหรือว่า mass ขนาดนั้นนะ แต่เราก็เชื่อว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาแล้วก็ความสามารถของนักเขียนนะคือไม่แพ้นิยายแบบชายชายเลยนะ เพราะงั้นนะใครที่ชื่นชอบนะ ก็อยากจะให้ลองเปิดใจดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ เพราะงั้นนะคะก็ฝากสำนักพิมพ์ Lily House นะคะไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครค่ะที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะคิดเห็นเหมือนหรือต่างกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกม่อนแล้วก็แชร์กันมาได้เลยนะคะวันนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการรีวิวหนังสือที่มีชื่อว่าในสีนั้นฉันเก็บเธอเอาไว้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะจะเป็นกำลังใจให้ม่อนมากเลยค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย